โอเคครับผมสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมในคลิปนี้จะมาเล่นซองควงเวล7นะครับผมไม่รู้ว่าผมจะเจอซองควงหรือเปล่านะเพราะว่าผมอยากจะลองมาเล่นดูว่ามันจะไหวหรือเปล่าใน patch นี้ของผมเป็นเวล7เลยนะจะบอกให้ ผมก็มาเล่นกับเซต skill ซองควงซองซิ่งของผมที่เล่นปกติอยู่แล้วนะผมก็เล่นเซต skill นี้เปิดอยู่แล้วมีทัศยะเคนลี่เคนโนลีนและก็ แมรี่นะครับผมมาดูกันว่าโอ้โหมีตัวรองกับผมอยู่เนาะ จะไหวไหมครับเนี่ย สุ่ม ID กล้ามทอง 49 บาท ไม่มีเกลือจริงไหม ตอนนี้สินค้าพร้อมปล่อยแล้วไปสุ่มกันเลย ได้กล้ามทองใช้นะน้องๆ เข้าเกมกัน มีกล้ามทองจริงด้วยคุ้มค่ามาก รอเติมของแล้วรีบไปสุ่มกันเลย เว็บ Nookerzone รับเติมเพชร FreeFire ใช้เพียง UID มีรหัส FreeFire ขายเพียบ งบน้อยหลักร้อยก็มี สนใจเข้าลิงก์ใต้คลิปหรือค้นหา Nookerzone ได้เลย จะได้ปืนอะไรวะ เอ้ย สวยเลย ซองควงต้นเกม มีตัวลงอยู่นะ นี่ไง2 เม็ดร่วงเลยวะ ดูทรงไม่มีก่อนนะไอตัวนี้ ลงฝั่งนั้นก็มี ฝั่งนี้ก็มี เดี๋ยวใจเย็นๆก่อน ต้นเกมฟาร์มของไปก่อน เรามีเกาะ3แล้วไม่ต้องกลัวใครก็ได้นี่ แต่ก็ต้องอย่าประมาทนะครับทุกคน ใจเย็นๆ เนี่ยผมชอบมากนะ ยาสูบที่เป็นสีฟ้านะทุกคน ใช้แล้ววิ่งไวแถมเราเอาเป็นซองควงแล้วก็วิ่งไวมาด้วย เดี๋ยวพึ่งนะ โอ้ย ไม่ตาย โคตรเบาเลย ไปไหนแล้ววะ ไม่รู้อ่ะ เดี๋ยวถอยก่อน เดี๋ยวขอพูดต่อก่อนนะ ผมชอบจากทุกคนคือมันวิ่งไวไง แต่ว่าจะเสียดายอย่างเดียวซองควงผมมันลบความเร็วเคลื่อนที่ ซองควงเวล7เนี่ย นี่ไงข้างหน้า เดี๋ยวผมจะลองไปเล่นซองควงอะไรอ่ะ ซองควงแรปเปอร์ที่เขาได้เล่นกันอยู่เนาะ บอกเลยว่าน่าจะดีอยู่ อยู่ไหนวะ แถวนี้แหละ ซองควงอันนั้นมันไม่ลบความเร็วเคลื่อนที่นะทุกคน มันบวกลั่น2ความเร็ว reload 1ใช่ปะ นี่ไง มาพันยาอะไรตรงนี้อ่ะ เอ้า เหยียบกับระเบิดผมเฉยเลยอะไรครับเนี่ย
Kill.
สวยเลยดิ อยู่ไหนอีกเพื่อนอ่ะ มาเลยดีกว่ามา เพื่อนตุยแล้ว มาดีกว่าเพื่อน2 เม็ดเรียบร้อยร่วงครับผม
Triple kill.
ไม่ได้ไหวครับ กับซองควงเวล7ของผม ผมลืมบอกไปซองควงเวล7ผม stack พิเศษมันก็คือเวลาเรายิงไปแล้วหลังจาก reload นะครับทุกคน มันก็จะทำให้ยิงเร็วขึ้นนั่นเองนะ เหมือนเพิ่มอัตราการยิงขึ้นมานะครับทุกคนนะ บอกเลยโคตรดีนะ แต่ว่าค่อนข้างแพงเลยทีเดียวนะ กว่าจะได้เวล7เนี่ย แพงจะจัดเลยนะทุกคนนะ ผมแนะนำไปเล่นซองแรปเปอร์แบบเช่าๆเอาก็ได้นะ อันนี้ก็ได้อยู่เวล4ก็เล่นได้อยู่นะ มันลั่นเท่าไหร่วะ ลั่น1 damage 2ใช่ปะน่าจะใช่นะครับทุกคนถ้าจำไม่ผิดนะ ลำเมืองนี้ก็ไม่มีคนแล้วเว้ย โอ้โห จังหวะนี้ต้องซื้อปืนสลิงก่อนนะครับทุกคนนะบอกเลยปืนสลิงจำเป็นมากสำหรับแมปทะเลทราย ถ้าทุกคนไม่ใช้คือพลาดจะจัดเลยนะครับผม คือสูตรผมจะมาตรงเนี้ยมาเครื่องดีดแล้วก็ดีดไปมาข้างหน้าเลย มาข้างหน้าเนี่ย ทุกคนว่ามีตัวปะ มีไม่มีไม่รู้มาดูกันก่อนนะ มีนี่หว่า หัวแตก อยู่ไหนอีก มีเพื่อนปะมี
Quadra kill.
โอ้โหไปหนึ่งทีว่ะ โดน ไม่ตาย เนี่ยโอเคยังถือว่าใช้ได้ ว่าจะยิงหัวสักหน่อยไอตัวนี้มันเน็ตปิงนะทีแรกเนี่ย
Dominating.
งงกับมันเลยอะ อะไรของมันวะเอ้ย โอ้โหกับระเบิดตัวเองซึ่งงั้น ไม่น่าจะมีตัวแล้วนะแถวนี้ เดี๋ยวเราไปหาเกาะสีในคลังแสงกันนะครับทุกคน ขับรถมาชนเลยจังหวะนี้เลยสวยๆมีปะเกาะสี เกาะสีเอ้ยมีอยู่สวยเลยโอเคมีเกาะสีก็ไหวแล้วครับทุกคนถึกแล้วแต่ถ้าเราเจอศัตรูที่ใส่เกาะสีเนี่ยก็ค่อนข้างยากเลยนะเพราะว่าเราเป็นซองควงไงมันมาแล้ว อะไรเนี่ย เรียบร้อย ตกใจหมดมาจากไหนวะ โอ้โหไอเราก็ตกใจหมดเลย
Unstoppable.
ทุกคนถ้าตอนนี้มีเสียงรบกวนยังไงก็ต้องขออภัยทุกคนด้วยจริงๆนะครับผมเพราะว่าฝนมันตกนะ ก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะมาตกทำไมตอนเนี้ย โอ้โห โอเคเอาของมาก่อนนะเมื่อกี้ตัวนี้มาผมไม่รู้มันมาเอ้ยมีตัวข้างบนนะ ต้องออกไปด้านนี้ว่ะ ผมต้องถอยไปด่วนๆเลยไม่ไหวแล้วเนี่ย ตรงนี้มันจะเสียเปรียบด้วยว่ะ เฮ้ยเหมือนไปได้นะเหมือนจะไม่เห็นผมว่ะ ฝนตกแรงซะด้วย เอ้ายิงฟรีดิเอ้าไม่สวนผมเลยเหรอ ฟรีไปดิครับ มีตัวอีกหรือเปล่า
Rampage.
มีอีกวะหรือว่าไปไหนวะหรือว่าตายแล้ว ยิงกันตายแล้วหรือเปล่าครับเนี่ย น่าจะใช่นะ น่าจะไม่มีอีกแล้วปะ ถ้ามีก็น่าจะเห็นนะครับ ไม่เห็นว่ะ เอ้ยเหมือนจะมีตัว ตรงวงชุบตรงวงชุบมีตัวว่ะ มันน่าจะไปชุบเพื่อนปะ หรือว่ามันจะมาชุบ มันมีแน่นอนอ่ะไม่รู้ว่าอยู่ไหนแต่ว่ามันมี ตู้ชุบปะ โผล่มาก่อนดิเพื่อนไม่โผล่เลยวะ ตอนนี้เหมือนฝนจะเบาๆแล้วนะทุกคนนะ เฮ้ยเอ้า ดีดมาทำไมเนี่ยตกใจหมดเลย มาทำไมเนี่ยโอ้โห ดีนะยังเห็นปืนมันอยู่ไม่งั้นผมตายแน่
Killing spree.
มันดีดมาหลังต้นพร้าวเนี่ยต้นมะพร้าวทุกคน เกือบตายแล้วไหมล่ะ นี่ไงตัวอีก อุ้ยเต็มหัว ตกซะด้วยอะไรเนี่ย มา เอ้า ดาวหนึ่งอีกตัวไปไหนวะอุ้ย3ตัวเลยนี่หว่า
Killing spree.
ดาว เดี๋ยวเว้ยไอ้วอ ดาวเรียบร้อย อีกตัวหนึ่งล่ะเพื่อนอยู่ไหน อยู่ไหนวะ อีกตัวหนึ่งไปไหนเนี่ย ไม่อยู่แล้วเหรอ โอ้โหจะได้เก็บสีสวยๆอะไรวะ เหมือนจะเงียบแล้วนะ หายไปเลย ได้แค่3ตัวเองว่ะ โอ้โหเอ้ย เดี๋ยวฟาร์มของแถวนี้ก่อนบอกเลยว่าของฟูจัดอะแถวนี้ ฝนมาอีกแล้วครับทุกคน เมื่อกี้ว่าจะหยุดแล้วนะแต่มันไม่หยุดว่ะมาอีกแล้ว ตายแล้ว ทุกคนจะได้ยินเสียงผมปะเนี่ยอันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะต้องขออภัยจริงๆโอเคเข้าวงก่อนดีกว่าวะ มีคนในตู้ เข้าไปทำไมอ่ะ มาดีกว่าตู้ผมเปิดไว้นะผมเปิดไว้นะ ผมขอคืนผมขอของคืนอุ้ย มันตัวครบชิบหายเอ้าออกได้สวย ดีนะยังซ้ำได้ นึกว่าจะออกไปได้ซะแล้ว โอเคแต่ว่าไอ้ตัวครบอยู่ไหนวะ ไม่เห็นว่ะ กลัวจัดเลยอ่ะจะออกอย่างเนี้ยข้างหน้า จะออกข้างหลังแล้วจังหวะนี้ ผมไปก่อนนะครับผมอ้อมเข้าก่อนนะครับไม่อยู่แล้วนะครับ เดี๋ยวแล้วใครมาชุบกันตรงนี้ ก็จะเสร็จแล้วด้วย ผมขอนะผมขอชุบนะผมต้องการชุบเพื่อนเหมือนกันอ่ะเพื่อนผมตายแล้ว เฮ้ย2ตัว
กำลังยึดจุดชุบชีวิตอยู่
ลงไปหนึ่งสวย มาดิโอ้ย เอ้ยไอตัวนี้ถึกยังวะ มันเอา skill อะไรมาเนี่ย skill อะไรบ้างเนี่ยเพื่อน ตามไปก่อนนะ เอาระเบิดไปกินก่อนเพื่อนอุ้ยมาละ อุ้ย ไอ้นี่มันตึง ตึงนี้ยังไงวะ
กำลังยึดจุดชุบชีวิตอยู่
อยู่ไหนครับเนี่ย เอาไปไหนอ่ะ อ๋อ เฮ้ย โอ้ มีเข็มชุบด้วยเพื่อน เฮ้ยโอ้ยซ้ำไม่ตายชิบหาย โอ้ย
Killing spree.
อะไรจะบอกขนาดนี้ซ้ำก็ยังไม่ตายมันชุบ <laughs> มันลุกมาได้ดีนะมันยิงไม่โดนผมถ้ามันยิงโดนผมผมอาจจะร่วงได้เลยนะเมื่อกี้น่ะ เกือบไม่รอดแล้วไม่เลย โอ้โห ทุกคนว่า damage สะพวงเป็นไงบ้าง ดูจากเหตุการณ์เมื่อกี้สำหรับ skill ถึกๆหน่อยผมว่าไอ้ตัวนี้น่าจะเอา skill ถึกๆนะมีจัสตินด้วยแหละนะตัวแรกเลยจัสตินแล้วก็พวกโล่อะมีแน่นอนอะ บอกเลยว่ามันถึกจัดอะกว่าจะยิงตายหมดไปกี่แม็กวะ เดี๋ยวเข้าวงด่วนๆเลยตอนนี้ ฮะเดี๋ยว โอ้โห สไนเต็มๆดีนะไม่ร่วงเกือบตายกับอากาศแล้วไหมล่ะกู โอ้ยเพื่อนเพื่อนอยู่ไหนวะ โอ้ยิงไม่ได้ข้างบนนั่นโอ้โหมันเล่นบั๊กหรือไงเนี่ย ต้องอ้อมเข้าวงอีกแล้วอะไรวะ ต้องอ้อมอีกแล้ว ไอตัวนี้มันดักผมทุกคนมันเข้ายังไงก็เข้าไม่ได้อ่ะโดนมันยิงตายแน่นอน ต้องอ้อมเข้าอย่างเดียวเลยวะ มา ตรงนี้มันน่าจะเข้าไปแล้วนะยิงไม่ได้แล้ว เดี๋ยววงแรงจัดเลยเดี๋ยวขอพยาก่อน วงแรงไป โอ้โหวงจะสุดท้ายแล้วโคตรแรงเลย ตอนนี้ผมเก็บไป14 คิวแล้วอ่ะเอาเรื่องนะ แถวนี้คนอยู่ไหนวะ คนอยู่ไหนกัน ตอนนี้ของผมฟูจ้าด แถวนี้แหละมันอยู่แถวนี้มันมีเสียงแถวนี้แต่ไม่รู้อยู่ตรงไหน มีคนตายหมอกเหลือ10คนสุดท้าย อยู่ข้างล่างก็ไม่มีวะเฮ้ยอยู่ตรงไหนวะเนี่ย เฮ้ยยังไงตัวเดิมนี่หว่า อุ้ยอุ้ยเฮ้ย โอ้โห ยิงเจ็บจังวะเพื่อนเฮ้ยโอ้โห ตายโอ้ เดี๋ยวเพื่อนโอ้สกายเลอร์ โอ้จังหวะนี้ใครจะรอดก็รอดเถอะผมไม่รอดโอ้ ถ้าจะเอาขนาดนี้นะไอ้นี่มากับแฟนมามันแบกแฟนได้เฉยเลยอะไรวะทุกคนคิดยังไงกับซองควงวะ ซองควงผมว่ามันก็เล่นได้นะถ้าใครจะเอาเซต skill ที่แบบยิงแรงๆไปหน่อยนะแต่สู้กับเซตถึกเนี่ยค่อนข้างยากเลยก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับผม